มาดูสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ วันนี้ น้ำขึ้นอย่างหลายเลยพี่น้อง อันนี้ยังเป็นป่าไม้อยู่ เบิ่งเลย แค่บ้านหนองผือเพิ่นเลยมาเอาเบ็ดมาซิดเอาปลาไหมครับ ริมถนนเต็มเลย แล้วใกล้ฮอดแล้ว ข้างหน้า น้ำท่วมบ้านหนองผือเลยพี่น้องเบิ่ง เขาเจ้ามาหาปลาหลายครับ เบิ่งเอาเบ็ดมาซิดนำทางพุ้นเลย นี่ครับ มียก มายกสะดุ้ง มายกหยังครับ สุดยอดมาก ทั้งเด็กน้อย ทั้งผู้ใหญ่ นี่ บักนี้ได้ปลาแล้ว บักเด็กน้อยนี่ นี่ครับ บ้านหนองผือ ตำบลบ้านผือนะครับ เทศบาลบ้านผือครับ อำเภอหนองเรือ โอ้ย ใส่เสื้อแมนยูพร้อมเว้ยไอ้นี่ สุดยอดครับ อันนี้เขาเจ้าก็ย้าย โอ้ น้ำท่วมเฮือนเพิ่นย้ายออกมาพี้เนาะพี่น้อง ครับ สถานการณ์น้ำ แล้วเราไปเบิ่งทางเข้าบ้านผือกันครับ นี่ครับ ตรงทางเข้าบ้านหนองผือนะครับตอนนี้ สุดยอดมาก โอ้ สะไคร่ขึ้นข้างหลังถ่ายคลิปเนาะ เถียงนาเขาเจ้าหม่องสถานีสูบน้ำท่วมมาเห็นบ่